สวัสดีครับ พวกเราวง OLIVER ครับก่อนไปทำอย่างอื่น
ครับ
แนะนำตัวกันก่อนดีกว่า ผมสิทธิ์นักร้องนำครับ
ผมเซฟนักร้องตามครับ
เอ้ยไม่ใช่
ผมเป็นมือกีตาร์แรปและคอรัสนะครับผม
โอ้โหมาเต็มนะฮะ
ครับผมส่วนผมครับชื่อฟิลครับมือกลองครับผม
และอีกหนึ่งคน Work from กาญจนบุรีนะฮะ
สวัสดีครับ ผมซูมครับ มือเบสครับ มือเบส
และที่มาของวงเรานะครับผมก็คือพวกเราทั้งหมด 4 คนเนี่ยเป็นนักศึกษาทุนของมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับผมและพวกเรามีความชื่นชอบทางด้านดนตรีกัน ซึ่งมหาลัยเราเนี่ยไม่มีเอกดนตรีด้วยซ้ำ
ไม่มีเลยครับ
ใช่แต่ว่าพวกเราเนี่ยมาจากคนละทิศคนละทางกัน แล้วก็มาสร้างวงวงหนึ่งเพื่อหารายได้ในช่วงระหว่างเรียน
ในระหว่างที่หารายได้ช่วงระหว่างเรียนเนี่ยแล้วก็ผัดถูผัดถูมาประมาณ2ปีนะแล้วก็ทำเพลงอย่างตลอดที่เป็นเพลงตัวเองเนาะ
นั่นแหละครับแล้วก็หลังจากที่เล่นดนตรีไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ไปประกวดรายการหนึ่งนะครับของช่องวันก็ได้อันดับที่2มาเป็นรายการเกี่ยวกับเพลงลูกกรุงซึ่งต้องบอกว่าปกติเนี่ยพวกเราเล่นดนตรีกลางคืนเนี่ยก็จะร้องแต่พวกแบบสากลสตริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับป๊อปทั่วไปก็แบบเมื่อเคยได้ร้องลูกกรุงผมก็ไปฝึกฝนแล้วได้ที่2มานะครับก็มีผู้ติดตามอยู่บ้างไงก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกนะครับแล้วพวกเราเนี่ยก็ชื่นชอบมากๆอย่างแนวเพลงที่พวกเราชอบเล่นก็จะเป็นพวกสกาเรเก้
ป๊อปอะไรอย่างงี้ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ชื่นชอบในพวกแบบดึง R&B มีโซลนิดหนึ่งนะครับต้องขอขอบคุณโอกาสที่ทาง
R&B
Marr นะครับมีให้กับนักดนตรีตาดำๆอย่างพวกเรานะครับแล้วก็พี่ๆหลายๆท่านที่เป็นนักดนตรีด้วยนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆที่พวกเราจะได้นำเสนอผลงานดนตรีที่เราตั้งใจมากๆและเราก็ชื่นชอบมากๆเพราะจริงๆต้องบอกว่าก่อนที่จะมารวมตัวกันเนี่ยทุกคนเป็นเด็กกิจกรรมเล่นดนตรีมาตั้งแต่มัธยมหรือว่าประถมด้วยซ้ำหลายๆคนนะครับก็มารวมตัวกันเหมือนกับเป็นศูนย์รวมเขาเรียกว่าศูนย์รวมการผ่อนคลายเวลาที่เราเล่นดนตรีแล้วเราก็จะได้นำเสนอผลงานดนตรีให้กับพี่ๆได้ลองพิจารณาดูนะครับค่าย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่
Marr เนี่ยต้องบอกว่าพวกเราก็ชอบฟังอยู่แล้ว
ใช่ติดตามมานานมากถือว่าค่ายมาจะเปิดตัวได้ไม่นานนะครับแต่ว่านั่นเราก็ติดตามแต่ค่าย
ใช่
Love It แล้วเนาะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆหลายๆคนศิลปินต่างๆนะครับติดตามมานานแล้ว
ติดตามตลอดชอบแนวเพลง อย่างวันนี้ที่เราจะนำมา cover เป็นน้ำจิ้มเล็กๆก่อนที่ไปฟังเพลงของพวกเรานะครับเราก็นำเพลงของค่าย Marr นะครับมาทำในแบบที่เป็นพวกเรามากขึ้นด้วยนั่นก็คือเพลง
อืม ไหวอยู่วงเล็บแต่ก็รู้สึกวงเล็บปิด
โอ้โหต้องมีวงเล็บด้วยเอาให้ครบนะครับแล้วพอฟังเพลงนี้จบอย่าลืมนะครับไปฟังเพลงพูดก่อนของพวกเรา
โอ้ย
OLIVER ด้วยนะครับฝากพวกเราด้วยแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดี
ฮัลโหล ก็ไหวอยู่แล้ว แต่ไม่ต้องโทรมาแล้วนะ แค่นี้นะ เหมือนว่าฉันกำลังจะดีขึ้นแล้ว อาจมีร้องไห้บ วัน เหมือนว่าฉันกำลังทำใจได้แล้ว จนเธอ ทักมาหากันก็เลิกไปแล้วจะถาม ทำไม วันนี้ฉัน เป็นอย่างไร ใจฉันตอบเธอว่าไง จริงๆก็ไว้อยู่แต่ก็รู้สึก ว่าลึกๆใจฉันยังลืมไม่ได้เลยก็ยังไว้อยู่ไม่เป็นไร ให้เธอเดินจากไปได้เลย ฉันยังไว้ อยู่ จริงๆก็ไว้อยู่แต่ก็รู้สึก ว่าลึกๆใจฉันยังลืมไม่ได้เลยก็ยังไว้อยู่ไม่เป็นไร ให้เธอเดินจากไปได้เลย เหมือนว่าฉันกำลังจะดี ขึ้นแล้ว
คุณพระช่วย
จบ